นี่คือร้านขายปลาสดเนาะค่ะ เลิกงานแฟนเปียวก็พาไปเบิ่งปลาสดนะคะ เปียวไปสองวันติดๆกันเลยค่ะทุกคน พอดีเปียวไปเจอปลาดองนะคะ ปลาดองอันนี้นะคะ เขาเอาไปทอดนะคะ เสร็จแล้วเขาก็เอามาดองกับอันน้ำส้มสายชูหวานๆออกรสชาติหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ อร่อยดี นี่แหละค่ะคืออาหารที่เฮากินกันเนาะค่ะ แล้วหลังจากนั้นเนาะค่ะ วันนี้ทำงานเสร็จแล้วเปียวก็เลยเอาขนมปังไปเสิร์ฟพ่อบ้านนะคะ ก็เป็นขนมปังแล้วก็ทาด้วยน้ำผึ้งเนาะค่ะ แล้วเปียวก็เอาผลไม้บลูเบอร์รี่ แล้วก็จะมี havtorn havtorn นี่คือ sea buckthorn นะคะ โรยนิดนึงแล้วก็ข้าวโอ๊กเนาะค่ะ เอ่อ แล้วก็เอาบักส้มค่ะไปให้พ่อบ้านกิน อ่า เพื่อฮองท้องนะคะ ก่อนจะเลิกงานนะคะ เพราะว่าวันนี้พ่อบ้านเฮ็ดงานเลิก เอ่อ อีกอีกชั่วโมงหนึ่งพู้นนะคะ เปียวก็เลยถือโอกาสเอาอาหารไปเสิร์ฟพ่อบ้าน อาหารว่าง แล้วเปียวก็มานั่งเฮ็ดวิดีโอต่อนะคะ
สวัสดีจ้าทุกคนเจอกับเปรี้ยวผู้เก่าอีกแล้วนะจ้าสาวอีสาน Life in Sweden เนาะค่ะ เปรี้ยวก็จะมาพูดเรื่องราวของชีวิตในสวีเดนให้ทุกคนได้รับชมรับฟังอีกนะคะ ก่อนอื่นเปรี้ยวก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องน้อยๆของเปรี้ยวนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์เออท่านผู้ชมเปรี้ยวดีใจ <laughs> เป็นหยังก็ดีใจแม่นบ่คะวันศุกร์พรุ่งนี้ก็เป็นวันเสาร์ก็ได้หยุดงานนะคะ เปรี้ยวก็เลยดีใจ โอ้ยทุกคนคะอาทิตย์นี้เปรี้ยวเหนื่อยแฮงแฮงอันมันจะเป็นนะคะทุกเดือนเปรี้ยวจะเปรี้ยวจะชอบ อ่าก่อนเนาะค่ะเนาะผู้หญิงวันนั้นของเดือนของผู้หญิงเนาะค่ะเปรี้ยวจะปวดโตคันเนื้อคันโตอยู่ประมาณสองอาทิตย์นะแม่ค่ะ อันลางลางเดือนเปรี้ยวก็เป็นไข้นะแม่ค่ะ เป็นไข้ทับฤดูเปรี้ยวจะเป็นนะคะเนาะอันตั้งแต่ขึ้นเลขอันสามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบมาเปรี้ยวเป็นนะคะเปรี้ยวจะเป็นบ่อยเป็นไข้ทับทับฤดู เป็นปวดตามร่างกายจังซี่นะแม่ค่ะ มันเป็นคือจังกรรมพันธุ์เนาะค่ะเนาะแล้วก็เริ่มเป็นวัยทองนำนะแม่ค่ะ ก็จะออกฮ้อน ก็เลยเฮ็ดให้เลือดลมบ่ค่อยปกตินะแม่ค่ะแล้วก็อาชีพเจ้าของก็ทำอาชีพนวดได้ค่ะก็ระบมไปทั้งตัวแล้วก็ก็เลยบ่ได้มาเฮ็ด YouTube นะคะเฮ็ดวิดีโอไว้หลายแต่ว่าหั่น เห็นเจ้าของเว้าแล้วจักเหมือนคน บ่ได้นอนเนี่ยเปรี้ยวก็เลยบ่อยากปล่อยค่ะเปรี้ยวก็เลยลบทิ้งหมดนั่นล่ะค่ะวันนี้เปรี้ยวเลิกงานแล้วเนาะค่ะเปรี้ยวก็อยากกลับบ้านเปรี้ยวก็โทรไปหาพ่อบ้าน เฒ่ากลับบ้านกันได้ไปเพิ่นว่าบ่ผมต้องเฮ็ดงานอีก อันเปรี้ยวก็เลยเอาขนมปังเอากาแฟแล้วก็เอาบักส้มไปเสิร์ฟเพิ่นน่ะค่ะ เพิ่นว่าโอ้ คือมาอันน่าอร่อยแท้เฒ่าเพิ่น <laughs> ล่อล่อกินเฮาเป็นๆเด้อค่ะเว้าหวานปากหวาน เปรี้ยวก็เลย กลับมาก็เลยบ่ทันได้ทำความสะอาดอยู่ค่ะนวดลูกค้าแล้วก็กองไว้หั่นก็เลยมากินขนมปังแล้วก็มาเฮ็ดอัน YouTube นี่ล่ะค่ะก็มาเว้ากับท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะพอได้พักเมื่อยไปนำน่ะค่ะ มื้อวานนั้นแฟนเปียวก็พาเปียวไปอั่น ซื้อปลาเนาะค่ะเนาะอยู่นี่ ห้างสรรพสินค้าเขาก็จะมีพวกปลาสดขาย อาจจะเป็นช่วงวันพฤหัสวันศุกร์หรือว่าวันเสาร์นะคะห้างบางห้างก็จะมาวันอังคารกับวันพฤหัสนะคะ แต่ช่วงนี้ก็เปียวก็ซื้อมา ซื้อมาบางเทื่อกินก็บ่ทันน่ะแหมค่ะอยู่ผู้เดียวอายุหลายขึ้นกินน้อยกว่าเก่าเด้อค่ะ มื้อวานเปียวก็ไปซื้อปลามานะคะปลาตัวนี้เนี่ยเปียวซื้อมาเปียวว่าจะอบกินคืนนี้จักหน่อยนะคะเบิ่งก่อนว่าเป็นจั่งใดซื้อมาตั้งแต่มื้อวานแล้วค่ะบ่ทันได้เฮ็ดบ่มีหมู่กินน่ะแหมค่ะ มันก็บ่ค่อยแซ่บปานใด คืออายุเริ่มหลายแล้วเนาะค่ะเนาะ คือว่าสิเฮ็ดเมนูแปะซะกินแปะซะแบบว่า ลวกเส้นแล้วก็ห่อกินกับ ปลาอบแล้วก็ น้ำจิ้มราดจั่งซี้น่ะแหมค่ะ บอกมาแล้วก็อยาก นั่นล่ะค่ะ อันลางเที่ยน่ะของกินเต็มตู้ก็จนว่าเน่าน่ะแหมค่ะเพราะว่า มันบ่คือบ้านเราอากาศแบบ บ่ได้ร้อนเนาะค่ะก็เฮ็ดให้ร่างกายเราบ่ค่อยหิวช่วงหน้าหนาวนะคะ ก็กินก็ได้นิดๆหน่อยๆนะคะ <laughs> กลับไปเมืองไทยพุ่นล่ะค่ะอีก สามสี่ เดือนเปียวก็จะไปกินมันคักๆกันเลยล่ะค่ะเอาล่ะค่ะวันนี้เปียวก็จะมาเล่าให้ฟังเนาะค่ะว่าชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะ อันการทำงานการกลับบ้านไปมาเป็นจั่งใด แล้วก็ ท่านผู้ชมรู้บ่มื้อนี้เปียวโทรศัพท์หาคนไทย โทรเป็นห้าสายหกสาย หาคนไทยน่ะแหมค่ะไปเฮ็ดงานนะคะ ในต่างแดนนะคะทุกคนรู้บ่ในสวีเดนเนี่ยถ้าเราบ่เลือกงานถ้าเรา อยากได้ค่าขนม ถ้ามีงานทำนะคะแบบ คนส่วนมากเนาะค่ะเขาก็จะแบบ วิ่งรับเฮ็ดจั่งซี้นะคะสมัยก่อนนี่เป็นคน อ่าคล้ายๆว่าเปรี้ยวเองเนาะค่ะถ้ามีงานแบบนี้เปรี้ยวจะฟ้าวเฮ็ดเลยเดะค่ะได้น้อยได้หลายเปรี้ยวก็เฮ็ดหมดเพื่อสะสมแต้มนั่นแหมค่ะ แต่สมัยนี้หาคนทำงานยากมากเลยนะคะก็บ่รู้ว่าเป็นนำหยังเนาะค่ะเนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าคนได้งานประจำทำแล้วนะคะ แล้วก็วันเสาร์อาทิตย์เขาก็ อืม อยากพักผ่อนจั่งซี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเปรี้ยวบ่ยุ่งซักผ้านะคะเปรี้ยวไปเฮ็ดงานแล้วค่ะน้องสาว ให้เปรี้ยวหาคนเฮ็ดงานให้เปรี้ยวก็โทรไปถามคนไทยนะคะว่าผู้ใดอยากเฮ็ดงานแหน่ลางคนก็บ่รับโทรศัพท์ลางคนก็เตรียมตัวไป จัด อัน พบปะเพื่อนฝูง <laughs> ได้ชั่วโมงหนึ่งก็บ่แม่นน้อยๆเด้ค่ะค่ะสามร้อยสี่ร้อยบาทต่อชั่วโมงแปดชั่วโมงเฮ็ดก็ได้หลายบาทเด้ค่ะท่านผู้ชมว่าบ่เปรี้ยวจะแม่นเสียดายแทนถ้าเอาลูกเอาหลานมาปานนี้ก็มีงานทำนะคะนี่แหละค่ะคือชีวิตในต่างแดนเนาะค่ะอันในแถบที่เปรี้ยวอาศัยอยู่นะคะ จะมีงานอ่าสวนแล้วก็ช่วงนี้ไปนะคะจะมีงานสวนงานปลูกดอกไม้งานเก็บไข่ไก่ งานอันมันฝรั่งสวนฝรั่งงานเกษตรกรหลายค่ะเป็นอีหยังที่ หลายแล้วก็คือแต่ว่า คนก็บ่ค่อยได้เฮ็ดนะคะมันเป็นงานค่อนข้างหนักเนาะสำหรับบางคน นั่นล่ะค่ะเปรี้ยวก็มาเล่าให้ฟังว่าถ้าเราอยู่ในต่างประเทศนะคะในสวีเดนถ้าเราบ่เลือกงานมันก็มีงานให้เฮ็ดหลายนะคะ บางหม้องเพื่อนเปรี้ยวนะคะบ่มีงานเฮ็ดเด้ค่ะบางคนก็บ่มีรถไปจังซี้นะคะเพราะว่า อ่าอาชีพบางอาชีพมันมีอยู่อ่า ต่างจังหวัดจังซี้นะคะ ขับรถไปก็ประมาณสามสิบนาทีนั่งรถไฟไปก็สิบห้านาทีจังซี้นะคะ นี่แหละค่ะทุกคนเวลางานมีก็หลายแต่หั้งหาพนักงานทำบ่ได้จังซี้นะคะก็บ่แม่นว่า เขาจะรับผู้ใดง่ายๆเด้ค่ะเขารับคนที่แบบว่ารู้จักกันจังซี้นะคะน้องสาวเปรี้ยวให้เปรี้ยวหาให้ทุกปีค่ะเวลาเพิ่นต้องการพนักงานจังซี้นะคะ นั่นล่ะค่ะเปรี้ยวก็มาเล่าให้ฟังอะค่ะบางคนว่างานคือหายากแท้ เวลาที่มีงานเราต้องรีบรีบคว้านะคะ เอ่ออาจจะเป็นงานหน่อยอย่าคิดว่าเอ้ยคือน้อยแท้เงินคือบ่ค่อยได้หลายบ่คุ้มอิหยังซี้นะ ถ้าเราลองไปเฮ็ดนะคะคือจั่งเปรี้ยวเปรี้ยวเอาคนมาเฮ็ดงานนำเปรี้ยวจั่งซี้นะคะ อุ๊ยให้ราคาเท่าไหร่ได้เท่าไหร่จั่งซี้น่ะบางคนจะถามก่อนว่า ได้คุ้มค่าบ่ย้านเสียเปรียบอิหยังซี้นะจริงๆแล้วเราต้องไปลองเบิ่งลองให้เขาเห็นว่าเราเฮ็ดงานดีหรือเปล่า แล้วพอเขาเห็นนะคะเขา เขาบ่กล้ารับปากดอกเปรี้ยวผู้หนึ่งเวลาเปรี้ยวจ้างคนทำงานเนาะค่ะเปรี้ยวจะบ่รับปาก บ่ขายฝันน่ะแหมค่ะว่า คุณมาเฮ็ดนะคุณจะได้เงินจำนวนนี้อิหยังซี้นะคะเปรี้ยวอยากเรียนรู้คนคนนั้นว่าคนคนนั้นจะเป็นจั่งใดจั่งซี้นะคะแล้วเปรี้ยวก็จะเอามามาเฮ็ดงานพอมาเบิ่งการทำงานเออไลฟ์สไตล์เขาเป็นจั่งซี้เราก็จะป้อนงานให้เราก็จะเฮ็ดงานให้นี่คือ การทำงานในต่างประเทศเนาะค่ะเขาบ่ขายฝันเขาบ่ เขาบ่ พูดโอ้อวดให้เราอยากไปเฮ็ดนะอยากเห็นเงินหยังซี้นะเขาอยากเรียนรู้เราว่าบุคลิกเขาเป็นแบบใดเขาจะให้เราเฮ็ดอิหยังน้อยๆก่อนแล้วเขาจะเบิ่งเราแล้วเขาก็จะค่อยหางานให้เราขึ้นไปเรื่อยๆจั่งซี้นะคะ นี่คือการหางานในต่างประเทศนะคะถ้าเรามาอยู่ในต่างประเทศเนี่ยค่ะถ้าเขาให้เราเฮ็ดงานอย่าถามเรื่องราคาก่อนนะคะถาม เอาตัวเองไปเสนอเพื่อที่จะให้ได้เฮ็ดงานนะคะ เคล็ดลับความรู้เลยนะคะ นี่คืออ่าความคิดของคนที่เป็นเจ้าของกิจการหรือว่าคนที่เป็นนายจ้างนะคะ อยู่ในต่างประเทศเขาจะเป็นแบบนี้ อย่าเพิ่งถามเกี่ยวกับงาน แล้วเวลาไปเฮ็ดงานนะคะ อย่าไปพูดเรื่องส่วนตัวของตัวเองแล้วอย่าไปถามเรื่องส่วนตัวของเขาหลาย ถ้าเขาบ่ได้ถามเราจั่งซี้นะคะ คือมันจะเป็นเขาจะเบิ่งเราหลายอย่างนะคะ ขนาดเปรี้ยวเองนะคะ หมอนวดแท้ๆคนมาสมัครงานนำเปรี้ยว เปรี้ยวจะเข้าไปเบิ่ง Facebook ส่วนตัวเลยว่าผู้หญิงคนนี้โพสต์เกี่ยวกับอิหยังแหน่ ผู้หญิงคนนี้เป็นจั่งใด กว่าจะเอามาทำงานนำเปรี้ยวเปรี้ยวก็จะไปเบิ่งบุคลิกการแต่งตัว เปรี้ยวก็จะไปเบิ่งไลฟ์สไตล์ เปรี้ยวก็จะ คือเราเรียนรู้หลายอย่างจั่งซี้นะคะ นี่คือการทำงานในต่างประเทศนะคะ เขาบ่ได้เบิ่งแค่เรามาเฮ็ดงาน อ่า เราเป็นแบบใด เราเฮ็ดงานแบบ คือเขาเบิ่งหลายอย่างล่ะค่ะ บ่ว่าจะเป็นชีวิตส่วนตัว บ่ว่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ของเรา เพื่อที่จะให้เข้ากับอาชีพนั้นๆจั่งซี้นะคะ นี่แหละค่ะคือเคล็ดลับของการหางานในต่างประเทศ ถ้าเรามาอยู่ใหม่แล้วเราหางานบ่ได้ บ่ต้องเลือกงานค่ะ เฮ็ดน้อยน้อยเฮ็ดไปก่อน พอเขาเริ่มรู้จักเรา เขาก็จะหางานให้เรา ก็จะทำให้เราได้เฮ็ดงานในต่างประเทศค่ะ นี่คือเคล็ดลับน้อยๆที่เปรี้ยวเอามาฝากนะจ๊ะ แล้วก็มาเล่าเม้ามอยให้ฟังว่า อ่า นายจ้างเขามองเราแบบใดเวลาเขาหางาน จริงหรือเปล่าที่งานหายาก จริงหรือเปล่าที่ เอ่อ ค่าตอบแทนต่ำแล้วบ่ บ่เหมาะสมกับ อ่า เราจะเฮ็ดจั่งซี้นะ มันจริงหรือเปล่า ถ้าเรามองระยะยาวนะคะ การที่เอาตัวเองลงไปอยู่ใน เอ่อ งานบ่ว่าจะเป็นอาชีพใด เพราะว่าอยู่ในต่างประเทศงานหายากอีหลีค่ะ แล้วถ้าเราได้เฮ็ดงานเราก็จั่งค่อยค่อย เอ่อ เขาเอิ้นว่าอิหยังนะ ค่อยค่อยพลิกแพลงไปนะคะ แล้วเราได้งานประจำมันจะคุ้มค่ามากเลยนะคะ แล้วก็อิหยังต่างๆก็จะเข้ามานะคะ ในอนาคตเราอยากเอาลูกเอาหลานเอาเพื่อนเอาผู้ใดมาจั่งซี้นะคะ ก็จะมีงานนะคะ นั่นแหละค่ะเปรี้ยวก็มาเม้ามอยให้ฟังเรื่องงาน การหางาน การใช้ชีวิตอยู่ในต่างแดนเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ เปรี้ยวขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมช่องน้อยๆของเปรี้ยว เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย